เงียบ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  อ่าโอเคมานี่มานี่ LINE Pay ก็สวัสดีทุกท่านนี้พบกับมี่แมวน้อยเหินวิหารแมวบิน วันนี้เราก็จะมา เล่นเกม LINE Play กันจะมารีวิวเกม LINE Play กดเข้าไปจึ๊ก อืม เดี๋ยวรอแป๊บนึง มา มาแล้ว LINE Play ภาษา เอาอินดี้ดีไหมเอาภาษาญี่ปุ่นไปเลยแมวแมวแมวภาษาไทยดีแล้ว อืม เกมนี้ถ้าถ้าเป็นเกมของ LINE Pay เนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้ ไลน์ อย่างเดียวได้ใช้เฟซใช้ทวิตก็ได้ มีค่าเท่ากัน นี่เรามีอยู่สองรหัส ไลน์ อันหนึ่ง อันหนึ่ง มา รอสักครู่ เดี๋ยวตัดตอนนี้ไปเลย อืม
มา ก็ นี่ก็โหลดเสร็จแล้วนะ คือมันจะมีสองอย่างคือ อะไรอะ เอ้ยที่สี่อย่าง เราใช้ไลน์เอานะ มาใช้ไลน์เข้ากัน อืม อืม ยืนยันอนุมัติ มา แล้วเราก็เข้าได้แล้ว นี่ตัวของเรานะ สุดยอด What's Disney เหรอ เฮ้ยไม่สน ไม่สน อะไรนี่ Click on click เอ๊ะ ไม่ทายอ่ะ มีจดหมายมา และของที่ได้ได้เพชรฟรี อืม แชท อะไรนี่ เฮีย เฮ้อ เพื่อน มานี้พาดูห้องกัน นี่ห้องเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือห้องเป็นอย่างที่เห็นนี่นะ มีชั้นหนังสือ มี ตู้เสื้อผ้า มีชั้น พวกชั้นกาแฟ ชั้นพวกแบบ เอาไว้ชงกาแฟ มีโน้ตบุ๊ก สีฟ้าหนึ่งตัว ตีนแมวหน้าบ้าน เตียง โต๊ะญี่ปุ่น กาแฟ เออ ในบ้านก็มีอยู่แค่นี้แหละ เฮ้อ ตกแต่งห้อง ตกแต่งห้องมีอะไรบ้างเอ่ย อ๋อ นี่ ไป ไปเนี่ย ไปจับได้มาเมื่อวาน มีจับฉลากด้วย กาชา ไปได้มา เออ เอาเป็นไรเนี่ย หมุน หมุน หมุนได้แค่สองทาง เก็บแม่ง อืม มีไอติมด้วย แล้วก็ รถขายไอติม มีโปสเตอร์ มีหมี มีต้นคริสต์มาส คือมีเยอะนะ นี่สโนมิคู่ เป็นเกียรติอย่างยิ่งมากเลยอะ ที่ได้แบบ เออ ไปเล่นกาชามาแล้วได้ตัวนี้ คือแบบ โอ้โห เป็นเกียรติมาก นี่ ของเล่ของหายาก ก็ไปได้มา แต่กูสำหรับมิคุ ไอของเลเนี่ย ไอตัวมิคุนี่มัน เลที่สุดแล้วนะ นั่นกว่าจะได้ นี่มีตุ๊กตา ลินดอร์ อ้าว เฮ้ย เมื่อกี้ไปกดหรือผิดเลยวะ เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรนี่ ไปกดอะไรผิดอีกแล้ว เวรกรรม เดี๋ยว เดี๋ยว อืม อืม คือ อ่ะ โอเค บันทึก บันทึก บันทึกแล้วเว้ย บันทึกเรียบร้อย หิวก็กินสิลูก เราจะพามานี่ ตัวละครเรา แป๊บนึงนะ มา มาที่เพิ่มเติม ตู้เสื้อผ้า คือมีชุดเยอะมาก นี่คือตัวเรานะ คือนี่แบบโอ้โหสุดยอด นี่เราใส่อยู่ไม่ อ่าถอดออกผมเป็นแบบนี้ใส่แบบนี้ให้แบบดูลากขึ้น เออ จะมารี อืม นี่คือทรงเดิม นี่คือเสื้อผ้าที่มีนะ เยอะมาก อืม นี่คือเสื้อผ้าที่มีนะ เยอะจริงๆ โหสุดยอด นี่ นี่คือ อ่า ไปได้มาแบบ เฮ้ย ได้ของเลด้วย เยดโด ได้มาครับ นี่คือสิ่งที่ได้มา เออ เหลือแค่ชุดกับทรงผมของมิคุที่ไม่ได้ เนี่ย อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยว นี่ มีอยู่แค่เนี้ยที่ได้อะ แต่น่าเสียดายไม่ได้ทรงผม เซ็ง แล้วก็อีกอันหนึ่งนี่แบบซื้อแบบชุดแบบครบเซตมาคือ นี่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  เดี๋ยวนะ อีหมวกนี่ไม่เกี่ยว นี่ไปได้มา ส่วนตานี่ซื้อแยกนะ นี่ แล้วก็อีกชุดหนึ่ง เอ่อ ชุดหนึ่งก็เป็น น่าจะเป็นชุดนี้นะ ชึบ ชึบ เอ่อ ชึบ อืม นี่ อ้อ อันนี้นี่ นี่เป็นชุดนี้ เดี๋ยว อีลม อีลม อืม นี่ก็ได้อันนี้มา เนี่ยเท่าที่ได้มา แล้วก็ชุดแต่งงาน ชุดแต่งงานนี่ได้รับจากของขวัญนนะ มีคนส่งของขวัญมาให้ ก็เลยได้มา นี่ ลองคู่กับผมทรงนี้ถึงจะเจ๋ง โคตรน่ารักอะ โอ้โห อลังการมาก โห สุดยอด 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 มี เอ่อ จำได้มีกิโมโนสีชมพู นะ อืม โอเค แต่งชุดนี้ออกไป ไม่ กลับ กลับ วันนี้จะไปบุก บุกบ้านคนอื่นกัน เอาตั้งแต่คนแรกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สลัดผัก เออ มาที่แชทก่อน นี่ บุกบ้านเฮียแป๊บ เฮียสาวรุ่น ไป เยี่ยมชม จะมาดูบ้านแกกัน อ่า สภาพเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ นะ โห มีเพื่อนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคน เลขสวยมาก คือ เออ อ๋อ โห พระจันทร์มีหลายดวงจุง มาสำรวจในบ้านกัน แป๊บนึง ซูมแป๊บ ซูมสุดยัง แป๊บนึง เออ นี่คือตัวเฮียแกนะ ในห้องก็จะมีโต๊ะฮาโลวีน หัวมึงลบปะ แล้วก็มีเก้าอี้ฮาโลวีน คือเก้าอี้ฮาโลวีนหรือเก้าอี้บูชาวะ เอาเอามา มา มาฟิก มา มาฟิตอัพอะไรนี้เนี่ย บนโต๊ะจะมีแบบถ้วยแบบแก้วถ้วยแก้วไวน์ โอ้ย หลบไป โอ้ แล้วก็ยังจะมีไอ้นี่อีก เอ่อ ต้นไม้ปักกลางบ้านเลย โห ก็คือแบบตรงนี้มันคือประตูรั้ว ประตูรั้วมีไว้ทำไมครับ เข้าเตียงก็เข้าทางนี้ได้ เออ เออ แล้วมีประตูไว้ทำไม ดูเตียงแบบสไตล์ฮาโลวีน นี่มาที่บนโต๊ะมีมากระลองกับคัพเค้ก แล้วก็ฟักทอง คืออีราเมงทำไมมันอยู่ไว้ข้างล่างวะ แล้วก็ต้นฟักทองต้นหนึ่ง อืม กับ เอ่อ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อืม อืม แล้วก็อ่างอาบน้ำ หนวด อืม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อืม อืม เดี๋ยว นี่เฮียไปได้อะไรมาเนี่ย ตู้ ตู้ โอ้โห ตู้เวทมนต์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เห็น เห็นกบแล้วคุ้นๆวะ เรื่องอันนี้นี่ว่า ชูก้าชูก้ารูช็อกการูน่ะ ชากุล่ากับวานิลา เออเหอะ มี มีหัวใจอยู่ในขวดนั้นด้วย สุดยอดเลยเนี่ย มาแล้วคือแบบ ห้อง ห้องภายในก็สวยนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ คนนี้ไปทำอะไร รูปทำอะไรตรงนั้นอะ แต่งตัวนี่คือแบบ คือเป็นโรคโลหิตจางไงครับ โอ้โห ดูติด ติดถุงเลือด ถุงเลือดติดตัวตลอด โลหิตจางแน่เลย เลือดกรุ๊ป เอ ด้วย โลหิตจางอะ ไป นี้ก็จะมาไปบุกที่ เออ ตัว อวา อวตาร นะ จะไปบุกที่ไอ้นะ อวตาร แบบ ตัวเป็นแบบทางกลางอะ ทา ทางการ ไป มาที่เพื่อน นี่ นี่คือที่มันมีรูปดาวอยู่ข้างหน้าเนี่ย คือมันเป็นของทางกลาง ทางการ เออ มา ไปหาอลิสกัน หมุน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  คือหมุนอยู่นั่นแหละ ตาลาย นี่ และนี่คือบ้านของอลิส มีปาร์ตี้น้ำชาด้วย มีฝาแฝด โอ้ มีนี่ด้วยกล่องดนตรีไขลานคุณกระต่าย โอ้ นี่คืออะไรอะ อ๋อ ที่อาบน้ำ โอ้โห อาบน้ำในกาแฟ อาบน้ำในถ้วยชา สุดยอด มีคุกกี้ตัวเล็กตัวใหญ่ มีดอกกุหลาบ ที่กำลังทำสีแดง กุญแจ นี่คือ ไอ้ตรงนี้คือคาช่าให้เราหมุน อยากจะบอกเลย ไม่มีตังค์ว่ะ ไอ้เหรียญพวกนี้มันไม่มีอ่ะ เซ็ง หัวกลับ ต่อไปจะไปหา ใครวะ แม่งลืมชื่ออะ ไม่ได้ดูนะ ใครวะ อะไรเซนเซวะ โอ้ นี่เรื่องห้องเรียน รอบสังหาร นางิซะไรดูเคมาก อืม อ้อ คือโต๊ะบูชานี่โหบูชายัน เฮ้อ ดูจากหน้าต่างข้างนอกแล้วคือ โอ้โห เห็น แลเห็นภูเขาเต็มไปหมดเลย มา อืม ส่วนอันนี้คือกองหนังโป๊ เข้าไปนอนได้ด้วย เช็ดเจอ ไปที่ต่อที่อื่นๆกัน เออ เราจะมาที่ บานาน่าแมน หรือผู้ชายกล้วยวอต เป็นไงวะ อ๋อ นี่คือบานาน่าแมน บานาน่าแมน โอ้โห โอ้ มีรถด้วย น่าอื่นมากอะ เมื่อกี้ อืม เอ๊ะ ไปหาใครดี มา มิคุ ลุยเลย ส่วนของมิคุนี่คือแบบชอบมากอะ อันนี้อะไรอะ อันนี้มันฉากเพลงนี่นี่เพลงใหม่ล่าสุดอะ เพลง Heart Heart in Heart in Heart ของมิคุอะ ก็คือโห ชอบอะ ชอบนะ อืม อยากได้ แต่เรื่องของเรื่องคือ อืม สิบห้า สิบห้าเหรียญ คือไอเหรียญแบบเนี้ยมันต้องเติม เฮ้อ เวรกรรม นี่มีสโนว์ อันนี้อะไร นี่ซากุระมิคุ นี่ ซากุระมิคุก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ส่วนอันนี้สโนว์มิคุ นี่ นี่คือสโนว์มิคุ อะไรดูมุ้งมิ้งมากอะ เออ อือฮึ นี่คืออะไร อุ้ยเจ๋งอะที่นอน สุดยอด ไม่ใช่ว่าแค่มีของมิคุคนเดียวนะ ของลินเลนก็มี ไป ตามหาของของลินของเลน ของลินเลนจะอยู่รวมด้วยกัน อืม นี่ไง รอโหลดหนึ่ง นี่ของลินเลนเป็นแบบนี้ โห โหต้นส้ม โอ้ คอมพิวเตอร์ นั่นแหละ อ๋อ คือกลายเป็นโมเดลไปแล้ว นี่จะเป็นของลินนะ ชึบ อืม ของตกแต่ง ได้ตุ๊กตาลินมาตัวเดียว เวรกรรม ที่เราจะไปอีกก็ นี่ โอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิดคน อืม ไหนๆก็มาบ้านนี้ละ บ้านนี้แฟชั่นสวยมาก ไป ชึบ ไป อยากให้ตัวละครแบบทางการเป็นแบบการ์ตูนวายวะ คืออยากรู้ว่าจะเป็นยังไงวะ เออ ถ้ามีโคตรดีเลยอะ อ่า ลายเว็บบอท เอ้ย ลายเว็บตูน หลายๆคนคงอาจจะรู้ดี หมุน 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 นี่ นี่คือ เอ่อ อะไรอะ อะไรในหัวยุ่งกับฟองเต้าหู้นะ ในหัวยุ่งแมว แมว แมวชื่อเต้าหู้ เต้าหู้ โคตรน่ารักอะ
น่ารักโคตร อ่ามีโนเบลด้วย อันนี้โนเบลแน่เลย นี่โนเบล การ์ตูนดูเหมือนจะเท่นะ แต่โคตรฮา นี่เรื่องอะไรอะ นี่ไม่รู้ว่า เออ เหมือนเป็นการ์ตูนเท่ แต่คือแบบฮาลั่น อ่า อืม ของเต้าหู้ อุ้ยมีหมวกมีกระเป๋าด้วย มุ้งมิ้ง ฟุ้งฟิ้งมาก โอ้ไม่ไรดูมุ้งมิ้งขนาดนี้ อุ้ยหายากมากๆเต้าหู้เต้าหู้งอก เย็ดโด โมเอะไปป่ะ ต่อไป อืม อืม ที่เราจะไปต่อ เดี๋ยวเลือกดีกว่า ไปหาใครดี เออ เออ มีวันพีซด้วย เซรามูน เยอะนะ ต้องมาเลื่อนหาเนี่ย นี่เจอแล้ว ช็อกโกแลต หมุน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  นี่บ้าน นี่ห้อง นี่ห้องของช็อกโกแลตนะ ห้องของช็อกโกแลตกับเวลา การ์ตูนนี้คือแบบดูแล้วติดมากเมื่อก่อน ชึบ อ่า ไอ้นี่ไงที่แกได้มา คือแทบจะรู้หมดเลยว่ามันคืออะไร นี่ ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ สร้อยเก็บ หัวใจ เยอะนะ ชึบ สุ่ม โอ้ จะมีโอกาสดีสักครั้งไหม ที่ได้ของดีๆ ถ้าจะไม่มีว่ะ สลัดผัก นี่พาทัวร์ห้องแบบของทางการ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ อืม เลื่อนขึ้น อะไรอะ เข้าไปดิ โอ้แมว ลงชึบ อ่า โอเค รดน้ำต้นไม้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ต่อไป part หน้าจะพาไปเที่ยว เที่ยวข้างนอกกัน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วก็อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย